สวัสดีครับ ก็จะมาบอกว่าวันหนึ่งต้องทำอะไรมั่งเนาะ อย่างแรกเลยก็นี่ อันนี้ทำให้หมด กับฝั่งนี้นะครับ ก็ตีเวล อันนี้วันแรกเลยนะ
你的努
ช่วงแรกๆเลยนะที่เราต้องทำ อันนี้ตีเท่าที่ไหวอะ ตีเท่าที่ไหวพอ ไม่ต้องไปตีเยอะ ให้มาอัพเวลตัวละคร ก็อันนี้
一会儿不见。
ไม่ต้องไปตีเยอะนะครับ อันเนี้ย ไอเนี้ย พวกเนี้ยเกลือ มาตีอันนี้ดีกว่า ตีเท่าที่ไหว ถ้าไม่ไหวก็ไปยืมตัวในสำนักมาตีได้นะ เพิ่มซื้อเพิ่มเอา ช่วงแรกๆก็ทีเดียวพออะ 56 เพชรมั้ง ก็อันนี้พยายามทำ
也许。
ตีอันนี้ เอาเท่าที่ไหวอะ ได้แหวนได้อะไรพวกนี้ เอามาซื้ออันนี้นะครับ นี่ สองอันนี้ ดอกไม้ เพิ่มพลังให้ทีม ส่วนพวกตั๋วพวกเพชรเราไม่ต้องไปใช้เยอะนะ เอาเท่าที่ว่าต้นเกมเราคิดว่าไหวอะ ไม่ต้องไปคิดว่าเอ้ยอยากสู้คนอื่นเขาได้ เดี๋ยวรอ late game กลางๆเกมมันจะ มีอะไรให้ทำเยอะกว่านี้ ทีมผมเอาแค่นี้ late game พออยู่ได้ เอาพออยู่ได้ พอดองเพชรดองเอาไว้ไปสุ่มพวกตัว SP แล้วก็กิจสำนักถัง ไอ้กิจค้อนเท่าเทียนเนี่ย ไม่ต้องมาสุ่มเยอะหรอก ยาก เนี่ย มีวิญญาจารย์ SSR 13 ตัวเนี่ย โคตรยากเลยนะ กระดูกอันเนี้ย เดี๋ยว late game มันก็ได้ครับ เดี๋ยวไปรอในตู้สุ่ม SP ที่เราดองตั๋วไว้ เดี๋ยวมันก็ได้มาครับ แล้วก็นี่ แพ็ครายวันเติมครั้งแรกพยายามแนะนำให้เติมนะ ที่ว่าจะได้อันนิ่งอ่ะ ก็ดีอยู่นะ แล้วก็ ไอ สำนักเนี่ย แนะนำนะ บริจาค2อัน เอามาซื้ออันนี้ ซื้อหมดแล้ว แล้วก็ซื้ออันนี้ มาอัพ ตรงนี้ เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังทีม เอาอัพให้ถึงเวล5 ผมจะ เปิดให้ดู นี่ มันจะได้50เพชร อัพให้ได้ทุกตัวนะ เพิ่มพลังโจมตีด้วย ได้เพชรด้วย โคตรคุ้ม ก็มีอะไรอีกไหม แหวนก็เอาพอที่ตีพอที่เราจะไหวอะ เอาที่เราพอตีไหวนะ อันนี้พยายามทำ ก็น่าหมดยังเนาะ น่าจะหมดอะ พวกรายวันอะไรพวกเนี้ยตีให้สุดๆไปเลย ไม่ไหวก็ยืมตัวในสำนักมาตีเอา น่าจะหมดแล้วพี่ เพชรกับตั๋วเก็บไว้นะ ดองไว้ เอาไว้ไปสุ่มตัวพวก SP หลังๆดีกว่า ก็หมดแล้วครับ